ไปกันต่อแล้วกันจ้า
หนึ่งเขาให้พอนะหนึ่งเขาให้พอนะ มือเป็นเวลาคอยบ่เห็นสางอย่างลูกสาวเอาแต่นั่งเพื่อนเบิ่งละติ๊กตอกใส่ไปหนึ่งเขาก็ตอบว่าสีหนึ่งดอกจะเป็นอยากแส่ตอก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 ลูกสาวขี่ครา
แม่นหยังล่ะพ่อ
ขี่ข้าเด็กน้อยชั่วมือนี่บอกว่าได้
วัยรุ่นยุคไม่ต้องตามสมัยให้ทันเกาะกระแสรายวันตามฟีดติ๊กตอกที่พ่อบ่เข้าใจวัยรุ่นยุคนี้ดอกมีแต่สาบกอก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 บ่เข้าใจวัยรุ่น
อันผู้วัยรุ่นใหญ่ ที่พ่อขอและลา ไปดึงเขาให้พ่อก่อน
ว่าที่ดาวติ๊กตอกขอเวลาสักก่อนที่พ่ออย่าใจร้อนขอสักห้านาที
เอาไปเขาสากรเราจะมาละดอละเล่นไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พ่อกินตอนนี้สิบปิดวายไปแต่ยังบอกไปสักทีคุณลูกสาวตัวดี ไปดึงเขาทำแม่
พ่อเอ๋ยพ่อจ๋า ลูกกำลังหาคอนเทนต์สร้างฝัน ที่เล่นติ๊กตอกมาแม่นเสียเงินไปวันวัน อยากเป็นนักร้องแต่ลูกบ่มีคนช่วยดันเบื่อติ๊กตอกสานฝันสักวันเราจะ สบายลูกอาทิตย์นี้จะเสร็จตอนไหน แล้วลูกสิไป
ไปดึงเขาให้พ่อแน่ เด็กน้อยซุมนี่บอกว่าคอยฟังความ ยากตั้งแต่โทรศัพท์เล่นตั้งแต่โซเชียล เล่นตั้งแต่ติ๊กต็อก นี่ก็คือกันเนี่ย เอา ลูกเมื่อเจ้าเป็นคือลูกไฟป่ะเนี่ยพี่น้อง ข่อยศูนย์แท้เด อันผู้วัยรุ่นใหญ่ ที่พอขอและลา ไปดึงเขาให้พ่อก่อน
ว่าที่ดาวติ๊กตอกขอเวลาสักก่อนที่พ่ออย่าใจร้อนขอสักห้านาที
เอาไปหนึ่งเขาละสากอละละจะมาละดาละเด่นไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พ่อกินตอนนี้สิบปิดวายไปก็ยังบอกไปสักทีคุณลูกสาวตัวดี ไปดึงเขาทำแม่
พ่อเอ๋
เฮ้ยเฮ้ย
ยพ่อจ๋า
เฮ้ย
ลูกกำลังหาคอนเทนต์สร้างฝัน ที่เล่นติ๊กต อกว่าแม่นจะเล่นไปวันวัน อยากเป็นนักร้องแต่ลูกว่ามีคนช่วยดันเพื่อ ติ๊กต็อก สานฝันสักวันเราจะสบายลูกอัดคลิปนี้จะเสร็จตอนไหนแล้วลูกสิไป ยังไงจ๊ะ
ไปดึงข่าวให้พอเนี่ย
ให้พอ เด้อ โยโย่ชวนชวนกันในรอบนี้ก็ได้กันจ้า สายหมอสายหมอ เฮ้อ เฮ้อเฮ้อยาวไป ก่อนนั้นหวานเด้อจ้า
ยาวไปเลยครับทุกเม็ดเล่ เม็ดเล่จากอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
มือสิบนิ้วรัตนาพรหอนไว้แฟนหญิงชายที่มาชมด้วยใจหวัง ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมาพอสันพาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมนะ โอ้แฟนจ้าอย่าลืมแม่ห่างไก่เมาเป็นหมอลำใจ ลำได้บอกผู้สอนว่าได้ยินอาจารย์ตั้มนาครินทร์ผู้เขียนก่อนลำซิงสอนห้องกับใจแค้นสมมาแปลงจะเรียนโน้นทั้งศิษย์จังได้ละมากินส่งเรียนจากของได้ ศิษย์ยังไหวคุณคุณครูผู้อยู่ทรง ศิษย์ยังไหวคุณคุณครูผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเนื้อใจที่ซอยแยงคือเห็นแจงเปิดทั้งคนที่พ่อมองเป็นขุมทรัพย์ดังทองหัวประคองบ่ผู้ใด จะอย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนขอบคุณที่นินทา อาชีพหมอลำยังเป็นที่บูชา อาชีพหมอลำยังเป็นที่บูชาขอแค่พระศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจคนสู้เอาคำลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยมาเส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจพวกแฟนไม่เล่นลา พ่อเคียงข้างกับใจแฟนทุกที พ่อเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาจบเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขล้นอย่ามนมองฟังลำลองละวันไงที่มาถึงดูหนังหวยรวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีพร ให้มาพรให้เงินทองดอกมาอังให้มาพรให้เงินทองดอกมาอังคือวันนั้นก็ให้ได้เงินเหลือใส่ดอกอยู่มือรวยสุมือให้มีคนนับถือหลายทั้งแฟนหญิงแฟนชายให้สุขกายสบายลง ได้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นจงเจริญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคดีโชคดีหากมีงานจ้างหรืองานเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำเอ รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใส่น้องพี่แฟนแฟนเองใจขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าขอกินข้าวดอกความหาเด้อลุงป้าจะภาพไงอย่าลืมลองคอยหนูยังคง กำใจแฟนบ่มีสิ้น ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจได้กันละกันนะคะเด้อ ลำลำเลยด้วยสุขุทุกคนกันละกันจ้า ยาวมา เสียงปรบมือสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
อาจจะบอสขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับบางหนึ่งอันอยู่กันโทรศัพท์ตกเสียเด้อมาเอาอยู่พี่เด้อนะครับโทรศัพท์เมื่อสักครู่นี่ที่อยู่สาวกันอยู่บางนี่
ครับ
บอสไม่พูดอะไรกันมาก
ขอบคุณหลายๆขอบคุณบ้านฮักไดมอนด์น้ำเด้อวันนี้วันวันเกิดหลานไส้
ครับ เออวันนี้ happy birthday นะครับน้องไดมอนด์ด้วยนะครับ
นะครับเอาก๋วยก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยงพร้อมกับอาหารหลายอย่างหลายแนวขอบคุณน้ำ
เอาเจ้าของเจ้าของวันเกิดออกมาลูกออกมาพร้อมทีมงานทุกคนเลยนะครับ
นะครับแล้วก็ฝากไว้น้ำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อกี้คุยกับผู้จัดแล้วเพื่อนว่าเจอกันอีกครั้งวันที่
เออ
ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่นี่ครับ วันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ด
โอ้
มกราคม
แล้วถ้าใกล้ๆนี้ล่ะบอส
ฮะ
ใกล้ๆมืออื่นมือฮื้อนี่ดิ
มื้ออื่นไปที่รามคำแหงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด
มือฮื้อ
มือฮื้อเจอกันที่ตลาดกินซ่าลังสิตวันที่ สิบเอ็ด แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงปะทะแมนมณีวันนะครับ
ออกมาเลยลูกออกมาเลยออกมาทุกคนเลยนะครับ
วันที่ สิบเอ็ด
ครับ
แล้วก็ตรงนี้อีกก็จะมี นะครับวงไม่เกิดขึ้นเปิดวงวันที่
ครับ
สามสิบเอ็ด สิงหาคมแล้วก็จะมาตรงนี้วันที่ ยี่สิบแปด
วงสาวน้อยวงสาวน้อยสองใช่ไหม
กันยายนปีหกเจ็ด วงสาวน้อยสองครับนั่นคือวงสาวน้อยลำเพลินโชว์หลายคนบ่ท่านได้ฮู้ครับฤดูกาลหน้าสิมีหมอลำอีกหนึ่งคณะ
ครับ
นะครับซึ่งเป็นลูกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกวงหนึ่ง
แมนพี่น้อง ไม่ต่างกันนะครับระบบไปสิ
แสงสีเสียงชุดเดียวกันนะครับแสงสีเสียงชุดเดียวกันเลยชื่อวงสาวน้อยลำเพลินโชว์บริหารโดยนุ่มโจกับเฮียหน่อย
ครับ ครับ
นะครับเอา
เออ การันตีได้
ช่วงนี้บ่ยังไหลครับเวลาเฮาเง่าไปเง่าไปมาเนี่ย
อ่ะมานะครับส่งไปจนถึงเวลาเวลาเลิกลานะครับ
แม่ครับมือนมือนไทยมิวสิกนะครับเพลงสิเป็นไอได้ไอดอลของน้องโชเฟียฝรั่งน้อยวัยสิบเอ็ดปี
นาน
นะครับน้องโซเฟียไปบ้านแพงมือไทยเอ็มวีปล่อยเร็วๆนี่เอาโบยังไหลครับเต้ยล่ายาวๆจนฮอดวินาทีสุดท้ายก็แล้วกัน
อ่ะมวนม้วนพี่น้องครับ
เอาสู้